Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
หลิง ออม พาคนไทยอินเลิฟประสบการณ์ ปังฏิหารย์ผมสวย ใหม่ PANTENE Miracle Treatment with Melting Pro-V Pearls ครั้งแรกในไทยกับทรีทเมนต์ไข่มุกโปรวิตามิน ที่มองเห็นได้จริงด้วยตาเปล่า เมื่อความรัก เริ่มต้นจากผมสวยแพนทีนผู้นำเทรนด์แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมระดับโลก สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่พลิกโฉมโลกแห่งการดูแลเส้นผม จัดงาน Pantene Miracle Treatment Grand Opening Launch เปิดตัว Pantene Miracle Treatment with Melting Pro-V Pearls นวัตกรรมทรีทเมนต์สูตรใหม่ที่ดีที่สุดจากแพนทีน โดยได้รับเกียรติจากหลิงหลิงสิริลักษณ์คองและออมกรณภัทรเศรษฐรัตนพงศ์สองสาวพรีเซนเตอร์คู่สุดฮอตของแพนทีน ร่วมแชร์โมเมนต์ตกหลุมรักและแบ่งปันความประทับใจกับ ปังฏิหารย์ผมสวย จากการใช้ทรีทเมนต์สูตรใหม่ณฟอรัม GF เกสรอมรินทร์เกสรวิลเลจ งานครั้งนี้แพนทีนตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์เส้นผมระดับโลก ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณฤทัยชนกก่อศรีเจริญพันธ์แพนทีน Senior Brand Manager ร่วมเผยถึงเบื้องหลังนวัตกรรมทรีทเมนต์สุดล้ำ พร้อมด้วยหลิงหลิงสิริลักษณ์คองและออมกรณภัทรเศรษฐรัตนพงศ์สองสาวพรีเซนเตอร์คู่สุดฮอตของแพนทีน ร่วมแชร์ประสบการณ์ตกหลุมรักและแบ่งปันความประทับใจกับ ปังฏิหารย์ผมสวย หลังใช้ทรีทเมนต์สูตรใหม่อย่างใกล้ชิด ก่อนจะปิดท้ายด้วยกิจกรรมสุดพิเศษ 30 lucky fan ที่ได้มาร่วมสร้าง Miracle Moment สุด Exclusive ให้แฟนแพนทีนอย่างอบอุ่น เราสองคนเป็นคนทำสีผมบ่อยมาก เส้นผมเจอกับความร้อนและสารเคมีตลอด แต่พอได้ลองใช้ทรีทเมนต์ไข่มุกของแพนทีน บอกเลยว่า love มากเพราะช่วยฟื้นฟูผมให้กลับมาสวย ดูดีและรู้สึกถึงความแข็งแรงได้จริง เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ที่ประทับใจมากคือเนื้อทรีทเมนต์สามารถมองเห็นไข่มุกโปรวิตามิน ได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งเรามองว่าแพนทีนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ แบบนี้ที่ทำให้คนรักผมอย่างพวกเรารู้สึกมั่นใจว่า ทุกครั้งที่ใช้เส้นผมของเรากำลังได้รับการบำรุงด้วยวิตามินและสารอาหารผมที่มีประสิทธิภาพจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่เราสองคนตกหลุมรัก และอยากแชร์ต่อให้ทุกคนได้ลองด้วยตัวเองค่ะ หลิงหลิงสิริลักษณ์คองและออมกรณภัทรเศรษฐรัตนพงศ์กล่าว คุณเคยเห็นวิตามินผมในทรีทเมนต์บำรุงผมด้วยตาคุณเองหรือไม่ Pantene Miracle Treatment with Melting Pro-V Pearls หล่อไม่ใช่แค่ทรีทเมนต์แต่นี้คือ ประสบการณ์ใหม่ในการฟื้นคืนชีพผมเสีย ที่คุณต้องลองด้วยตัวเองทรีทเมนต์ไข่มุกมี 2 สูตรให้เลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์ Pantene Miracle Daily Serum Treatment และ Pantene Miracle Intensive for Treatment Mask ใครที่พร้อมให้ผมเสียคืนชีพแบบเห็นผล อย่าพลาดสัมผัสนวัตกรรมใหม่นี้ได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ แพนทีน Pantene Miracle Treatment Pantene Pro-V Pearls หล่อทรีทเมนต์ไข่มุกปังติหาริอับผมสวยข่าวเด่นประเด็นร้อน News
อ่ะก็เป็นการเปิดตัวคู่กันอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Pantene ค่ะ เป็น ของ Treatment Pantene Miracle Treatment นะคะ มีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวันใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบกระปุกที่ใช้ weekly เป็นแบบอาทิตย์ละ 1-3 ครั้งอะไรอย่างงี้เพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลย
เอ่อ อันนี้ก็คือเคล็ดลับผมสวยของหลิง – ออมเลย
ใช่ค่ะ ใช้ทุกวันเลย
หอมด้วยไหมเป็นส่วนที่ทำให้ผมเราหอมด้วยไหม
หอมด้วย
เออ
และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริง
เออ
แอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่เพราะว่าใช้จริงมานานแล้ว
ใช้จริงมานานแล้ว
เออแต่ว่าควงคู่กันรับพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนอะสองคนนี้เนาะ
ค่ะ
ปีนี้ประมาณกี่พันตัวแล้วคะ
3,000
นี่
ประมาณ
เป็นอย่างนั้นไป
50,000
50,000นี่มากกว่าเขาด้วย
คิดว่าฉันหนักแล้ว
หนักกว่า
หนักกว่า
advance
มีตัวไหนที่ยังอยากได้ไหมคะ
เยอะมากเลย
ส่วนไหนของร่างกาย
ช่วงนี้ก็ผิวแห้งๆเนาะเจ๊
เออ
เออ
แห้งคอก็แห้ง
แล้วก็น้ำดื่มก็ไม่ค่อยมีน้ำดื่มใช่ไหมล่ะ
คอแห้งด้วย
ค่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีก เออคอแห้ง
คอแห้งดื่มน้ำ อยากดื่มน้ำจัง
ไปเรื่อยแล้วนะ
ใช
เลยค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ย
่
ขาวนะคะ
เอ
เออ
ของเรา
อ
เออ
สีปากอะไรจะต้องมีไหม
สีปากมีแล้วค่ะคลิปนี้
เออมีแล้วอุ้ย นี่เออก็คือยังเข้าได้อีกเรื่อยๆ
อันนี้อีกเลย
แต่ผมต้องแพนทีนเท่านั้นเนาะ
ใช่อ่ะฝากแพนทีนด้วยฝากแพนทีนนิดนึง
เออ
ค่ะยังไงก็อาจจะได้พูดบ้าง
อ่ะเจเจเชิญค่ะ
ค่ะก็ ได้
เจเจ
ฝาก Pantene นะคะ product ใหม่ค่ะเป็น Pantene Miracle Treatment ที่เขา add ตัวไข่มุกโปรวีเข้าไปนะ เพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นค่ะ
อืม
ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกจะเหมาะกับคนที่ทำสีผมนะคะ
นี่ อ่ะ
ใครที่แบบ
ค่ะ
daily treatment ก็สามารถใช้ตัวหลอดได้ค่ะ
เปา
ใช้ทั้งสองอัน
เออ
อ๋อ
อ่ะน้องออมจ้ะ
อ๋อ
ค่ะก็ฝาก Pantene Miracle Treatment ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้ว ได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆ
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากในส่วนของส่วนอื่นด้วยเพราะช่วงนี้คอแห้ง
ก็
ฝากผิวแห้งถ้าผลิตภัณฑ์ใดจะเข้าพวกเราทั้งคู่ก็ย่อมได้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพี่พีทถามมาว่าอยากได้รับอะไรเพิ่มบอกว่าเนี่ยอยากได้รับทิชชู่เข้าเลย
เออ เออ โอ้ยจริงปะเนี่ยแล้วพี่ได้อะไร
ไม่ได้
พี่ได้อะไร
ไม่ได้
พี่ได้ช่วยบิวอย่างเดียวอ๋อก็ดีใจด้วยที่น้องพรีเซนเตอร์เข้า
ได้ถาม ขอบคุณจ้าเห็นว่าขอบคุณจ้า
จ้า อ่ะมาที่เรื่องของราวของขวัญจากแฟนคลับบ้างการ support ล่าสุดได้ไปออกสามแซ่บเนอะที่บอกว่า100 ล้านเลย
มันจริงเหรอจริงไหมน้องหลี
อ่ะพี่เหลงอย่าขำสิ
น้องหลีอย่าขำอย่างเดียวลูก
คือต้องบอกว่ายังไงจริงๆคือหลิงอะไม่รู้เพราะหลิงไม่ได้เป็นคนรับ
เออ แล้วเรารู้ยอดจากไหนทีมงานมาบอก
ก็จะเป็นมีคนที่ดูแลส่วนนั้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า
ยังไม่
เออ
แกะยากมากเพราะมันไม่
ใช่เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะแล้วก็อาจจะแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมงานเรา
เออเออ
แกะ
ก็มีอยู่แค่นั้นบางครั้งเราก็ต้องเกณฑ์คนจากโรงงานฟ้ามาช่วยแกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เฉย
เดี๋ยวมันอาจจะมากกว่าหรอ อ่ะน้องออมคิดหนักอ่ะ
หนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหนเหมือนกันน่ะมันจะถึงไหมขอให้ถึงเถอะสาธุ กลับไปนับขอให้ถึง100 ล้าน
โอ้
ๆเออ
เพราะว่า เงินในบัญชีหนูก็ยังไม่มี
ยังไม่
ไม่น่านะคะใช่แต่ว่าคือคิดอยู่ว่าเพราะว่าคือมันแกะยากนิดนึงก็อาจจะเก็บไว้อย่างนั้นไปเป็นแบบ
เออ เออ
memory ของ
อ่าฮะ
เองเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขารวมในส่วนของทองคำอะไร
ด้วยไหมส่วนอื่น
มีสิทธิ์
รวมไหม
ๆอืม
นะมีสิทธิ์บางทีเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็นเป็นกองใหญ่
อ่า
หรือเปล่าใช่ใช่อาจจะคาดเดาว่าเวลาถ้าทองคำขึ้นแล้วอาจจะ
แต่ยังไง
อ่า
โอ้ ต้องขึ้นเป็นราคาไหน
ค่าเงินเฟ้อใดๆ
ใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินทองขึ้นเราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่กลับบ้านไปขอให้นับได้100
แล้วเรา
ล้าน
เออขาดทีมงานไหมนะข่าวว่างกันเยอะเลย
ข่าวว่าพี่ช่วยนับได้
แต่แบบว่าอาจจะเป็นในส่วนของการหายบ้างสูญหายบ้างอะไรบ้าง
ในส่วนนี้อาจจะยัง
มิสาอยู่แล้ว
เป็นมิตรมากนะคะ
เป็นมิตตี้มากๆในส่วนนี้อาจจะยัง
ถูกต้อง เออ
ไปเรื่องซีรีส์นะ
อ่ะซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อย
ได้ข่าวว่า EP แรกลูกค้าก็เข้าช่ำ
เออ
85 ตัว พี่แหม่มคนพี่แหม่มไปยังฮะ
ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้า
นับได้แล้วพี่แหม่ม
จริงป่ะแม่
เออ
เห็นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรงนี้ด้วยนะคะใช
ต่อ
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะ
่
ถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อันนี้แหล่งข่าวมาจากไหน
ไม่ทราบอ่ะ เขาว่ากันมาพวกพี่ก็มาถาม
เขาว่ากันมาเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเลยเนาะที่แบบแฟนๆช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจดีใจมากๆเลย
อ๋อ
ถ้าเข้าเยอะขนาดนี้ก็ดีใจค่ะพี่ดิวจะได้ยิ้ม
เนาะ
ยิ้มอย่างมีความสุขจะได้ถ่ายธุรกิจค่ะ
คนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจ
กำลังใจใช่
เออ อันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไง สถิติแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลไง
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่า
อ่า ก็ต้องตรวจเช็คก่อน
ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูหมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่า
ใช่ไหม อ่า
วันนั้นซ้อม fan meet อยู่
เออแต่มีคนนั่งนับแล้วตอนนี้กำลังนับในใจอยู่
วนเปล่าวนนับวนเปล่า
นั่งนับคิดเนี่ย
มีสิทธิ์
มีสิทธิ์จริงเหรอ
มีสิทธิ์เหรอเออ
มีสิทธิ์
มี
มี
ถึง
สิ
สิทธิ์ค่ะเจ๊
มีสิทธิ์ถึงลูก
เออ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่
ดีใจแทน
สาธุขอให้ครบ88 ตัว
เออ เพิ่มด้วยเหรอ
จะได้ผลิตละครมาเยอะๆไง
เออ
มอบความสุขคุณผู้ชม
ผู้ชม เออ
อ่ะตอน meeting บ้างได้เสิร์ฟความหวานฉ่ำเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ผ่านมา moment
ก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเราอย่างที่พี่หลิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์นึงนี่ใช่ไหม
ว้าย
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ว้ายเป็นการแบบ fan meet
เป็น fan con
เป็นแฟน
fan con เลย
ค่ะใช่ fan con ที่
ค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานี
เออและในส่วนนี้เราจะมีเตรียมโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขน
กายกรรม
รถกายกรรมต้องมาหนึ่ง
กายกรรม
ในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรม
สลิง
อ่า
โหนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
พ่นไฟ
เนาะ
มาหมดเลยเหรออะไรยากๆเอา
ใช่ออมทำเอง อีกแล้วนะ
แล้วพี่หลิงทำอะไร
พี่หลิงยืนเชียร์
แล้วพี่หลิงทำอะไร
อีกแล้วเนี่ยชอบเชียร์ชอบชมเนี่ย
พี่หลิงยืนเชียร์ข้างล่าง
เชียร์
คาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
คือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไปเลย
ค่ะ
เออ
ทำได้ทำไปก่อน
อันนี้คือ
แล้วเราล่ะ
น้องออมทำได้น้องออมทำไปเลยพี่หลิงบอก
น้อง พี่หยิมยืนพี่หลิงยืนตบมืออย่างเดียว
แต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบ fan con ที่แบบรวมแฟนคลับไว้แบบจำนวนเยอะสุดเลยไหมครับสำหรับ Impact
ไม่แน่ใจจำนวน
เยอะใช่แต่ว่า
ใช่ค่ะ
น่าจะเยอะสุดเท่าที่เปิดมาปกติเราจะประมาณ 2-3 พันคน
เออ
แต่นี่น่าจะมากกว่า 2-3 พันแล้ว
เออ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นแฟนคอนที่แบบว่าเราต้องรอเต้นที่จะ ทั้งโชว์เลย
แล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ใช่ไหม
แล้วจะเสิร์ฟกี่รอบดีคะที่อิมแพคอารีนา
เห็นบอกว่าจะเล่น1 เดือนเต็มเลยไม่หยุด
30 รอบ
นะในบัลล่า
เท่าไหร่นะ
เออ
แบ็คพิงเล่น3เราเล่น30เลยเหรอ
30 รอบ
โอ้ เล่นทุกวันเลย
นี่ จอง Impact ยังไงนั้นน่ะ ไปเรื่อยแล้ว
จริงหรือกลับมาก่อน
เออ
บอกแล้วนะคะว่าแย่ต้องหารร้อยนะคะข่าวสำนักไหน
โอ้
เออ
ต้องหารร้อยต้องหารให้ถูกสำนักนะคะ
เอา
เออผ่าน
เอา ออม
จริงๆแล้วเราวางไว้กี่วัน
หนึ่ง
อันนี้1วันค่ะ 1
หนึ่งวัน
หนึ่ง
วัน
ไม่
วันหนึ่งวันก็
ไว้ หนึ่งวันค่ะ
แต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร
ไม่
ถ้าบัตรโซเอาเร็ว
ฮัลโหลพี่นิว
นี่ยกหูใส่ตรงเอ
เออเออดิ <laughs> อาจจะมี
อ
ยังไม่รู้เลย
นะ อ่
ใช่
ค่ะเดี๋ยว
าก็ต้องรอ
อาจจะเพิ่มเป็นรอบพิเศษช่วงของตี 5ในส่วนของตีห้า
อ่า
อันนั้นอาจจะเป็นในส่วนนั้นอาจจะ
ทำอะไร
เนาะ
เป็นไปต่อถ้าตี
เออ
เออเนาะ
ห้ามันอาจจะมีไปต่อ
ชวนแฟนๆหลับ
รันยาว่
ใช
หัวเราะอย่างเดียว
จะได้เห็นโชว์แบบ fan meet ไหมคะ
โชว์แบบแฟน
fan meet ที่แบบ
โอ้ยหนูว่ามีอยู่แล้วนะแบบโชว์อะไร
มันมีฮือฮาอยู่อันนึงอะค่ะ ที่อยู่ใช้หมวกแดงปิดบังใบหน้าค่ะ
โอ้ย
เออ เขาถามกันว่าคุณทำอะไรภายใต้หมวกแดงอันนั้น
ก็ใครๆที่เข้าโชว์ก็เห็นตามนั้นนะคะ
ๆอืม
นะ
ใช่ครับ
เออฮอปทำไมฮะ
ฮอปฮอป
เกิดทำไมคะน่ะ
เออ
เออ
มันยังไง
อาชี้แจงนิดหนึ่งค่ะชี้แจงสังคม
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย
ชี้แจงสังคม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย
เออ
เออ
อ่าหนูตีน
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
อืม
เฮ้ยคำถามตายไหมปะเนี่ย
แรง แรงมาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้
แล้วรับแรงมาก
เออเห็นเห็นใช่ไหมลูก
ตั้งใจอ่ะเห็น
เห็นใช่ไหม
เห็นแล้ว
ผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือออมมองว่ามันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ
อืม
แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมา
อืม
ใช่
พี่ออมนอยไหม
และแบบ
นอยไหมนอยไหม
ไม่น้อยนะ
นี่
กำหมัดไหม
เออ
พอเห็นแล้วกำหมัดเลยไหม
ไม่กำหมัดเลยไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะใช
จ่ริงๆคำถามมาแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรก
เออ
จริงปะเนี่ย
ๆอยู่แล้วใช่ไหม
แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านด้วย
ไม่
<laughs> ยังไม่เห็นเลยยังไม่เคยเห็นแต่ว่าคือเหมือนกับ
อืม
ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะวิจารณ์ได้อะไร
เออ
ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อน
อย่างเงี้ย
feed ดู feedback อยู่ตลอดใช่ไหมออม
แอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลา
เอ อแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ ก็ ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ แต่แฟนคลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้องใช
อืม่
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้จริงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
อ๋อ เออสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
แบบ
เราสวยคนละแบบ
แบบ ทุ กคนมีความสวยเป็นของตัวเอง
เออ
เออ
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
ฮะส่วนตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอ
ฮะ
อ่ะก็พี่หลิงตอบละ
เหมาะสมไหม อันนี้ต้องให้คนอื่นตอบละ
เออพี่หลิง
เออ
หญิงนี้สวยไหมคะ
ที่จะเป็นนางเอกไหม
ใช
อ่า
่
เขาเป็นนางเอกค่ะ
เออ
ก็เขาถูกตั้งคำถามไง
เอกใช่เขาสวยจริงๆหนูว่าจริงๆความสวยอะคือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะแต่ว่า คือเขาทำงานเก่งจริงๆอันนี้เราว่าไม่ได้คือศักยภาพเขาสูงจริง
อืม
อย่างในกระทู้นั้นตัวหลิงเองก็โดนพ่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่ายังไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ๆขอบคุณนะคะ
อืม
ก็จริงๆหลิงก็คือเราทั้งคู่รับ น้อมรับทุก
อืม
คำชมอยู่
ติชม
เออ
แล้วใช่ค่ะอะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเราเราก็น้อมรับตลอดเลยใช่ก็ขอขอบคุณทุก
อืม
ชื่นชมแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้เราให้กับเราได้เรียนรู้
เออ
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
พลังบวกเชิงสังหาร
ใช่แบบขอโทษเราก่อน
สังหารเลยเหรอ
ขอโทษเราก่อนแต่ตั้งคำถาม
เออไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้วไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำโอกาสที่เราได้รับมาอย่างเต็มที่จริงๆ
อืม
อืม
โอเค
พอมันเจอดราม่าบ่อยๆมันบั่นทอนไหมคะ
เจอบ่อยเหรอ ก็ไม่นะเราก็เทคในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอันไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้
เออยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะน้องออม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แบบว่ายิ่งโด่งดังมันก็ยิ่งมีกระแส feedback ทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามา เพราะตอนนี้พี่หลิงกำลังประมวลอยู่ยิ่งสูงยิ่งหนาวแปลว่าอะไร
ต้องแปล
แอร์เย็น
เออ
ก็
เออเปิดแอร์
จริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้ออมว่ามันก็
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
เออฉันข้ามค่ะ เออ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ติดแอร์อยู่อย่างนั้น